อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบอีกแล้วนะครับกับช่องช่างยนต์คนเก่งนะครับวันนี้ พามาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับกับเจ้า Chevrolet Aveo นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าลุยเลยนะฮะ นี่นะครับฝา น้ำมันอยู่ทางด้านบนแบบนี้นะครับชักก้านขึ้นนะครับ แล้วก็อ่าเข้ามาที่ใต้ท้องรถนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้คืออ่างน้ำมันเครื่องนะครับ นี่นะครับอยู่ตรงกลางเลยนะครับสำหรับทุกรุ่นนะครับ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ นะครับคล้ายๆกันนะครับแล้วก็ อ่าต่อไปอย่างรวดเร็วนะครับ นี่นะครับประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับ อ่าหมุนทางด้านซ้ายเป็นการเอาออกนะครับ อ่าเนี่ยครับอันนี้ อ่าอย่าลืมระวังด้วยนะครับ นี่นะครับหมุนซ้ายออกนะครับหาภาชนะมารองนะครับแล้วก็นี่นะครับ ปล่อยลงไปเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะฮะ ก็รอจนกว่าน้ำมัน จะไหลออกจนเหลือน้อยที่สุดนะครับ อ่า ต่อมา นี่นะครับเรื่องแหวนรองถ่ายนะครับหลายคนถามผมนะครับ วันนี้เลยมาทำให้ดูแล้วกันว่ากี่มิลนะครับ อ่าตัวนี้นะครับแหวนจะอยู่ที่สิบสี่มิลนะครับ อ่าผมก็จะใช้นี้สิบสี่มิลนะครับปั๊บ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าเปลี่ยนทุกครั้งนะครับถ้าเพื่อความชัวร์นะครับอ่าบางคนใช้เป็นแบบอ่าแหวนสปริงเหล็กนะครับก็ เป็นอลูมิเนียมอะไรทั้งหลายแหล่นะครับก็ตามคู่มือแล้วนะครับอยากสบายใจเปลี่ยนทุกครั้งนะครับที่เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าตรงนี้ก็เมื่อน้อยที่สุดแล้ว ก็ ปิด นะครับก้นแท้งนะครับ อ่าหมุนขวามือเป็นการเข้าไปนะครับแล้วก็นำประแจตัวเดิมนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับมาขันเข้านะครับขันย้ำเข้าไปนะครับ พร้อมทั้ง เช็ดให้เรียบร้อยนะครับ อ่าจบ ชุดนั้นเสร็จมาดูกรองนะครับกรองจะอยู่ตรงหน้าเครื่องนะครับเนี่ยบริเวณข้างๆถ้อยเสียนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าวันนี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับพอดีผมถ่ายคลิปนะครับ บอกเฉยๆนะครับอยู่ตำแหน่งตรงไหนนะครับวิธีเอาออกเหมือนกันทุกรุ่นทุกคันนะครับ แล้วก็อ่าจบ ถ้าใครมีความสงสัยนะครับทักมาถามผมได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมบอกให้นะครับอันนี้คือ วันนั้นเร่งรีบมากนะครับก็เอามาทำให้ดูแบบคร่าวๆนะครับสำหรับคนที่อยากทำเองอะไร อยากเรียนรู้ให้ละเอียดกว่านี้นะครับทักมาถามนะครับหรือโทรมาถามนะครับ ซึ่งตัว อาวีโอ นะครับตัว หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ นะครับวิธีการเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อ่านี่เลยนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ปิดไปแล้วนะ อ่าก็ย้ำอย่าลืมย้ำน็อตนะครับ เอาให้ตึงมือนะครับ แล้วก็ต่อไปก็อ่ามา เติมน้ำมันนะครับ อ่าคันนี้ผม วิ่งกิโลมาเยอะแล้วนะครับ ตัวนี้ผมขอขยับน้ำมันขึ้นมาเป็นเบอร์สี่สิบแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าของบอกว่า อ่ามี การใช้งานที่เกิน สองแสน กิโลไปแล้วนะครับสำหรับรถ segment พวกนี้นะครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าต้องเติมยังไงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวว่างๆผมมาทำคลิปบอกแล้วกันนะครับ ก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็มาทำการสตาร์ทเครื่องนะครับ แล้วก็ เช็คดูนะครับอ่าก้มลงไปดูนะครับ ว่าตอนเครื่องทำงานนะครับ มีไหลมีหยดไหมนะครับ ก็วันนี้มากันเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไง อ่าใครสงสัยอะไรนะครับ ทักมาถามได้ตลอดนะครับ หากอันไหนที่ผมบอกได้ก็จะบอกนะครับ ส่วนเรื่องการ ทำอันอื่นๆ อันไหนสงสัยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็วันนี้มากันสั้นๆเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ